ครับต่อไปมีทั้งหมดกี่ตัวครับ
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
ซ้ำแล้วลูกเมื่อกี้น้องทำนับซ้ำไปตัวหนึ่งอ่ะนับใหม่นับใหม่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ตัวนี้ครับหก
หก เจ็ด
มีทั้งหมดกี่ตัวครับ
แปดตัว
เก่งมากมีกี่ตัวครับ
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
มีกี่ตัวครับ
สิบตัว
ไหนหันมายิ้มให้กล้องหน่อยเก่งมาก